คะทุกวันพฤหัสบดีเจอกับเราสองคนแล้วก็จะมาพูดคุยถึงสุขภาพของคุณผู้หญิงและผู้ชายนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของประจำเดือนคือเราเคยฟังคุณหมออธิบายเอ่อเรื่องประจำเดือนเนี่ยมาหลายครั้งแล้วแต่จะพูดในแง่ของเอ่อปริมาณประจำเดือนที่มามากผิดปกติแล้วก็มาน้อยผิดปกติแต่วันนี้ค่ะพี่อั๋นเราจะมาพูดถึงประจำเดือนที่มาติดต่อกันหลายวันในแง่นี้ก็คืออาจจะมาแบบปริมาณเยอะหรือน้อยแต่ทีนี้มันติดต่อกันนานจนเกินไปบางคนแบบสิบห้าวันบางคนเกือบเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อ่าใช่
ก็เลยอยากจะรู้ว่าการที่ประจำเดือนมาติดต่อกันหลายวันเนี่ยเป็นสัญญาณที่จะบอกอะไรได้บ้างค่ะ
ครับเอ่อวันนี้นายแพทย์พูนศักดิ์สุชนวนิชสูตินรีแพทย์ก็อยู่ในสายกับเรานะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอั๋น
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อน้องตั๊กแล้วก็คุณผู้ฟังทุกทุกบ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทางบ้านครับ
อาจารย์ครับตามหัวข้อเลยครับว่าประจำเดือนมาติดต่อกันหลายวันเนี่ยมันเป็นสัญญาณบอกอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ครับการที่เราจะสังเกตเรื่องประจำเดือนเนี่ยนะครับก่อนอื่นก็ต้องแน่ใจกันว่าไอ้เลือดที่ออกมาหลายๆวันเนี่ยมันเป็นประจำเดือนจริง
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือเรื่องของประจำเดือนเนี่ยมันจะเกิดจากการตกไข่นะครับซึ่งการตกไข่ของธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยเขาจะตกไข่ถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะเป็นรอบๆทุกๆยี่สิบแปดวันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตลักษณะประจำเดือนเนี่ยก็คือให้แยกก่อนว่าประจำเดือนที่มาปกติเนี่ยเรามาทุกๆยี่สิบแปดวันหรือเปล่านะครับ
อืม
นะครับหรือสี่สัปดาห์นะครับซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเราถือว่ายี่สิบแปดวันเนี่ยเป็นเป็นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปของของคนส่วนใหญ่แต่ว่ามันจะมีลักษณะของการบวกลบได้ประมาณเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงคนไหนที่มีประจำเดือนแบบทุกๆยี่สิบเอ็ดวันนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
ถือว่าปกติหรือ
ครับ
อืม
ว่าบางคนมีประจำเดือนเลทไปเป็นทุกสามสิบห้าวันก็คือยี่สิบแปดเนี่ยบวกลบเจ็ดอันนี้ถือว่าปกติทั้งหมดเพียงแต่ว่า
อืม
ควรจะมีแบบสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องหัวข้อวันนี้ก็คือลักษณะของประจำเดือนเนี่ยที่มามามากผิดปกติเนี่ยก่อนอื่นต้องสังเกตให้ได้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเลือดประจำเดือนจริงๆหรือเปล่า
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเลือดประจำเดือนจริงๆเนี่ยเราดูตามรอบได้ว่าเราจะรู้ว่ารอบประจำเดือนที่มาสม่ำเสมอทุกเดือนเนี่ยอ่าสำหรับรอบนี้ที่มาแล้วมันนานผิดปกติเนี่ยมันใช่ประจำเดือนหรือไม่นะครับ
อืม
ก็ไม่ยากครับเวลาเราดูเนี่ยรอบประจำเดือนเนี่ยสังเกตในอดีตที่ผ่านมาคือทุกๆคนเนี่ยควรจะจดรอบประจำเดือนไว้แล้วก็เราก็จะสังเกตได้ว่าเออประจำเดือนที่มาเนี่ยมันมาถ้าสมมติเรานับเนี่ยนะครับจากรอบของวันแรกของรอบสุดท้ายเนี่ย
ครับ
นะครับมาจนรอบใหม่เนี่ยวันแรกเนี่ยโดยเฉลี่ยมันอยู่ประมาณยี่สิบแปดวันนะครับแล้วก็บวกลบประมาณไม่เกินเจ็ดวันนะครับ
อืม
ถ้าใครอยู่ในลักษณะแบบเนี้ยนี่ถือว่าประจำเดือนมาปกตินะครับ
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดเรามีเลือดอย่างที่หัวข้อที่ยก ประจำเดือนที่มาเนี่ยทำมานานแล้วไม่หมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องสงสัยนะว่าถ้าถ้ามันไม่ตรงรอบประจำเดือนเนี่ยให้ถือไว้เลยครับว่าอันนี้ไม่ใช่ประจำเดือนแต่ว่าเป็นเลือดที่ออกผิดปกติจากเรื่องอื่นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คราวนี้ ถ้าเราแยกกันเนี่ยนะครับถ้าเป็นเลือดที่ ออกมานานผิดปกตินะครับแล้วก็ เอ่อออกในช่วงที่ตรงกับประจำเดือนปกติเนี่ยอันนี้ให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่าการมีเลือดออกมากผิดปกติเนี่ยอาจจะมาจากปัญหาเรื่องของการมีเนื้องอกที่มดลูกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ปกติเนี่ยนะครับเอ่อเลือดประจำเดือนก็คือเยื่อบุของโพรงมดลูกที่มันลอกตัวออกมาทุกๆรอบเดือนนะครับตามตามวัฏจักรของฮอร์โมนของผู้หญิง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเยื่อบุเนี่ยลอกออกมามากกว่าปกติก็คือเรามีเลือดเยอะกว่าปกติเนี่ยอันนี้ก็ต้องสงสัยว่าตัวมดลูกเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าปกติ ก็แปลว่าตัวมดลูกเองเนี่ยอาจจะมีเนื้องอกแทรกอยู่นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลือดออกผิดปกติที่ตรงกับรอบประจำเดือนจริงๆเนี่ยอย่างที่หมอบอกแล้วอยู่ในช่วงยี่สิบแปดบวกยี่สิบแปดวันบวกลบเจ็ดอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าใช้ได้อันนี้
ครับ
ค่ะ
เราจะต้องสงสัยเรื่องเนื้องอกเป็นหลักไปก่อน
ค่ะ
อืม
แต่บางครั้งนะครับถ้าเรามีเลือดออกแล้วมันออกเรื่อยๆเนี่ยแล้วถ้าเราลองนับดูเนี่ยแล้วมันไม่ตรงกับรอบประจำเดือนเนี่ยอันนี้ครับจะเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพมากที่สุดนะครับ
อืม
อืม
เพราะนั้นหมายถึงการมีเลือดออกที่ไม่ใช่รอบประจำเดือนเพราะนั้นก็ไม่ใช่เลือดออกปกติแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เป็นเลือดออกที่ลักษณะผิดปกติซึ่งลักษณะผิดปกติเนี่ยมันจะเริ่มได้ตั้งแต่ ปากมดลูกนะครับอาจจะมีเลือดออกจากปากมดลูกที่ผิดปกติซึ่งอันเนี้ยอาจจะชวนให้เราสงสัยในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับที่ที่เป็นที่เป็นอัตราผิดปกติของผู้หญิงนะครับอย่างมะเร็งปากมดลูก
อืม อืม ค่ะ
อืม
เนี่ยอาการที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือมีเลือดออกผิดปกติโดยเฉพาะยิ่งถ้ามันมาหลังจากเพศสัมพันธ์เนี่ยอันนี้ให้สงสัยไว้เลยว่า
ค่ะ
เอ่ออาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะครับ
อ๋อ
ถัดจากนั้นนะครับการมีเลือดออกที่ผิดปกติเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเยื่อบุของโพรงมดลูกเนี่ยมันมีการหนาตัวที่ผิดปกตินะครับอันนี้เรา
ค่ะ
อืม
เรียกเราจะเรียกภาษาแพทย์ว่า endometrial hyperplasia ซึ่งพวกนี้
ครับ
เกิดจากความไม่สมดุลของลักษณะฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเรามีอาการแบบนี้เราก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะ
อืม
ให้ ควบคุมคุณหมอจะให้ลักษณะของรับประทานฮอร์โมนเพื่อควบคุมให้วงจรฮอร์โมนมาปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าสมมติเลือดเลือดที่ออกผิดปกติเนี่ยเป็นการออกในระยะที่ยาวๆเนี่ยนะครับเช่นบางคนเนี่ยอาจจะออกแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าออกยาวเป็น
อืม
เกินกว่าสิบห้าวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้มักจะมาจากการที่มีลักษณะของเนื้องอกที่ผิดปกติในตัวมดลูกซึ่ง
อืม
พวกนี้เราจะเรียกว่าโพลีปนะครับหรือว่าติ่งเนื้อซึ่งติ่งเนื้อเหล่านี้มันจะระคายเคืองทำให้มีลักษณะของเลือดที่ออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
อืม
ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยนะครับในเรื่องสองในเรื่องของเลือดประจำเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับค่ามาตรฐานก็คือเราควรจะมีประจำเดือนมาทุกๆยี่สิบแปดวัน
ค่ะ
บวกลบไม่เกินเจ็ดวันนะครับ
ครับ
สอง ปริมาณเลือดที่มาเนี่ยนะครับถ้าเรามีประจำเดือนเนี่ยเราอาจจะมีได้ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงหนึ่งวันไปจนถึงเจ็ดวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลือดที่ออกนานกว่าเจ็ดวันเนี่ยก็ให้สงสัยว่าอาจจะมาลักษณะของเลือดที่ออกผิดปกติได้นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องในเรื่องของประจำเดือนเนี่ยเราจะต้องดูดูทั้งความสม่ำเสมอแล้วก็ดูทั้งปริมาณเลือดที่ออกด้วยว่าออกมากมากไหมออกจำนวนกี่วันนะครับ
อืม ค่ะ
อืม ครับโอ้ก็ เป็นวิธีสังเกตแล้วจริงๆอย่างที่สองอะครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเลือดที่มันออกมาไม่ตรงกับช่วงมีประจำเดือนอันนี้พบเยอะไหมครับอาจารย์
อืม
ครับลักษณะของเลือดที่ออกผิดปกติเนี่ยครับอาจจะเกิดจากอันที่หนึ่งอันที่พบบ่อยที่สุด
อืม
ก็คือปากมดลูกที่มีการอักเสบนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือให้เราคิดอย่างนี้ครับลักษณะของผิวพื้นผิวปากมดลูกเนี่ยมันเป็นเยื่อบุบางๆนะครับซึ่งแน่นอนครับ เวลามีเพศสัมพันธ์หรือมีอะไรไปกระทบกระเทือนเนี่ยมันมีโอกาสที่เยื่อบุเหล่านี้จะหลุดลอกออกมาแล้วก็กลายเป็นเลือดได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ถ้า ถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนเนี่ยสังเกตได้ว่าลักษณะของการมีเลือดออกเนี่ยมันเกิดตามหลังการมีเพศสัมพันธ์นะครับเช่น
ครับ
มีเพศสัมพันธ์ทีไรเลือดออกทุกทีเนี่ยอันนี้ให้สงสัยไว้เลยว่าน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือมีลักษณะผิดปกติที่ปากมดลูกนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ อาจจะ มันจะมีหลายหลายลักษณะเช่นหนึ่งลักษณะของการมีการอักเสบติดเชื้อนะครับอันนี้อาจเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยที่สุด
ครับ
โดยที่คุณผู้หญิงที่มีอาการแบบนี้มักจะมีตกขาวร่วมด้วยนะครับซึ่งตกขาวที่
อืม
อืม
มีอาจจะมีลักษณะของตกขาวที่เป็นสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นเหม็นผิดปกติหรือว่าอาจจะมีลักษณะของมีการคันผิดปกติอันนี้เราจะสงสัยได้เลยว่านี่เป็นลักษณะการมีเลือดออกที่ผิดปกติแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อันที่สองนะครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของเลือดที่ออกแล้วมันบางทีกระปริบกระปอยตลอดทั้งเดือนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มักจะเกิดจากความผิดปกติของระบบฮอร์โมนของร่างกายโดยเฉพาะยิ่ง ในเรื่องของระบบการตกไข่เพราะฉะนั้น เอ่อเหตุการณ์ที่สำคัญเนี่ยนะครับในผู้หญิงเราก็คือเราจะมีการผลิตไข่ในในเดือนแต่ละเดือนทุกๆเดือนเนี่ยทำให้เรามีประจำเดือนนะครับ
อืม
ลักษณะการผลิตไข่เนี่ยจะทำให้ มีลักษณะของวงจรรอบประจำเดือนเนี่ยมาทุกๆยี่สิบแปดวันบวกลบไม่เกินเจ็ดวันอย่างที่เรากล่าวไว้ตอนต้น
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเรามีความผิดปกติคือมีเลือดออกที่มันนานผิดปกติหรือออกตลอดเดือนเนี่ยอันนี้ต้องสงสัยเลยว่าระบบการตกไข่ระบบการผลิตไข่เนี่ยมันมีความผิดปกติซึ่งตรงนี้จะมีความสำคัญเพราะว่าไม่ใช่แค่มีเลือดออกผิดปกติอย่างเดียวแต่ว่ามันจะนำไปสู่ภาวะของการมีบุตรยากได้เพราะว่าเมื่อมีการตกไข่ที่ผิดปกติการเจริญพันธุ์หรือว่าการที่จะได้ตัวอ่อนเนี่ยได้ลูกเนี่ยก็จะผิดปกติไปด้วยนะครับ
อืม อ
อืมืค่ะ
ม
แล้วแล้วอย่าง มีการกำหนดอายุไหมคะหมายถึงว่าเอ่อในการประจำเดือนที่มาติดต่อกันหลายวันนะคะถ้าเกิดแบบในในคนที่ อายุยังน้อยอะค่ะคุณหมอคะอันเนี้ยบางทีเขาอาจจะจะยังแบบไม่ได้ตั้งข้อสังเกตว่ามันมันผิดปกติหรือเปล่าแบบมันมันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระปิดกระปอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ลักษณะของเลือดออกที่ผิดปกติเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นช่วงของคนที่อายุมากๆ ยกตัวอย่างเช่นอายุเกินกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
อันนี้เราต้องสงสัยในทางร้ายไว้ก่อนเช่นอาจจะ
ครับ
อืม
มีลักษณะของการมีเนื้อเยื่อที่ปากมดลูกผิดปกติ หรือว่าเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกเนี่ย อันนี้ก็จะมีอาการที่ทำให้มีเลือดออกผิดปกติได้เลยเพราะยิ่งอาจจะมีหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์นะครับเพราะว่าทุก
ค่ะ
อืม
ครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยอวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยจะไปเสียดสีกับปากมดลูกทำให้ลักษณะของปากมดลูกที่ผิดปกติเนี่ยมันจะมีการมีเยื่อบุที่มันบาง เพราะฉะนั้นเมื่อถูกเสียดสีเนี่ยก็จะเกิดลักษณะการมีเลือดออกได้นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเลือดออกนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้น จำเพาะจำเพาะเช่นมีหลังจากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยให้สงสัยในเรื่องนี้ไว้ก่อนเลย
อ๋อ อื
อ
นะครับ
ื
ม
ม ครับ อ๋อ
ค่ะ เนาะแต่แต่สำหรับแบบอาจจะเป็นอายุน้อยต่ำกว่าสามสิบปีอะค่ะ
ครับ
เอ้ยต่ำกว่าสี่สิบปีเนาะถ้าเกิดมาในลักษณะเนี้ยต้องต้องต้องทำยังไงอะคะ
ครับ คราวนี้คุณผู้หญิงเลยท่านที่แน่นอนอายุประมาณสามสิบปีเนี่ยย่อมเป็นอายุที่ระบบฮอร์โมนเนี่ยน่าจะยังปกติ
อ่า
ถูกไหมครับเพราะยังเป็นวัยที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่เข้าใกล้สู่วัยทองเนี่ย
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะของคุณผู้หญิงที่อายุน้อยๆนะครับสังเกตได้ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยแต่ว่าลักษณะคือมีประจำเดือนที่ผิดปกติเนี่ยอันนี้เรา
ครับ
อ่า
ต้องต้องสงสัยในเรื่องความผิดปกติเช่นการมีเนื้องอกหรือการมีการตกไข่ที่ไม่สมบูรณ์ทำให้ลักษณะของฮอร์โมนมันเปลี่ยนไปก็จะทำให้มีลักษณะของเลือดออกที่ผิดปกติได้หรือ
อืม
ค่ะ
รวมไปถึงลักษณะของการมี เนื้องอกนะครับหรือมะเร็งที่ปากมดลูกกรณีแบบนี้ก็จะทำให้มีเลือดผิดออกผิดปกติได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเคยสงสัยอะค่ะคุณหมอคะว่าอย่างกรณีประจำเดือนเราแบบมา มากมาน้อยผิดปกติแต่เราไม่ได้มีอาการแบบปวดท้องร่วมด้วยหรือไม่ได้มีอาการอื่นใดเลยอะค่ะอันนี้มันก็หมายความว่าผิดปกติเหมือนกันใช่ไหมคะ
<chuckles>
ครับยังไงก็ตามนะครับลักษณะของประจำเดือนที่เราถือว่าปกติก็คือหนึ่ง อ่าระยะเวลาที่มาเนี่ยนะครับความสม่ำเสมอของการมีประจำเดือนที่ถือว่าปกติเนี่ยควรจะมาทุกๆยี่สิบแปดวันบวกลบไม่เกินเจ็ดวันนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็คือ ท่านไหนที่ประจำเดือนมาทุกๆยี่สิบเอ็ดวันก็คือยี่สิบแปดลบเจ็ดใช่ไหมครับก็ถือว่า
ครับ
ค่ะ
ปกติหรือท่านไหนที่มาเกินเช่นมาทุกๆสามสิบห้าวันก็คือยี่สิบแปดบวกเจ็ดเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ลักษณะของประจำเดือนเนี่ยเราเอายี่สิบแปดวันเป็นตัวตั้งแล้วก็บวกลบไปได้หนึ่งสัปดาห์นะครับก็คือ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นลักษณะของประจำเดือนที่ปกติ
อ
เพราะฉะนั้น
อืม
ืม
ท่านไหนที่มีประจำเดือนมาแบบนี้เราถือว่าความสม่ำเสมอเนี่ยปกติเราก็เรียกว่าอันนี้คือลักษณะของประจำเดือนที่ปกติ
ค่ะ
อืม
อันที่สองปริมาณนะครับปริมาณประจำเดือนที่มาเนี่ยนะครับเราถือว่าเราจะมีปริมาณประจำเดือนที่ปกติก็คือ ตลอดรอบเดือนไม่ว่าเราจะมีประจำเดือนกี่วันก็ตามนะครับแต่ว่าไม่ควรจะใช้ผ้าอนามัยเกินกว่ายี่สิบผืนหรือหนึ่ง
ครับ
อืม
กล่องใหญ่
ค่
นะครับ
อืม
ะ
ถ้าเรามีลักษณะต้องใช้ปริมาณผ้าอนามัยเนี่ยเกินกว่ายี่สิบผืนเนี่ยอันนี้ให้สงสัยเลยว่านี่เป็นลักษณะของเลือดประจำเดือนที่มาจำนวนผิดปกติละ
อื
อื
ม
ม
อ่าอันที่สามนะครับ ระยะเวลาของการมาของประจำเดือนนะครับเราถือว่าประจำเดือนที่ปกติเนี่ยจะมาได้ตั้งแต่หนึ่งวันบางท่านมาวันเดียวเนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับ
ค่ะ
อืม
ไปจนถึงเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มาเกินกว่าเจ็ดวันเนี่ยอันนี้ต้องสืบหาสาเหตุแล้วว่าอาจจะเกิดการมีเนื้องอกมีอะไรผิดปกติที่ที่มดลูกหรือว่าปากมดลูกหรือไม่นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณลักษณะของการมีประจำเดือนที่ปกติเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหนึ่ง
อืม
จำนวนรอบที่มาเนี่ยยี่สิบแปดวันบวกลบเจ็ดวันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับอันที่สองจำนวนที่มาเนี่ยนะครับถ้าจะมาเนี่ยควรจะมาในหนึ่งถึงเจ็ดวันไม่ควรจะเกินเจ็ดวันนะครับ
ค่ะ
อืม
อันที่สามปริมาณของเลือดที่ออกเนี่ยควรจะออกในลักษณะที่ถึงเขาจะออกมา ปริมาณมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ไม่ควรจะทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
อื ม
ร่างกายเราอ่อนเพลียเนี่ยแสดงว่าเราเสียเลือดเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วที่เนี้ยค่ะคุณหมอคะแล้วแล้วสีสีของประจำเดือนนะคะถ้าถ้าเกิดอย่างกรณีมาน้อยแล้วมาน้อยวันนะคะแล้วสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมันจะบ่งบอกว่ามีปัญหาอะไรไหมคะ
จริงๆแล้วลักษณะของเลือดประจำเดือนเนี่ยนะครับต้องหมอต้องขออธิบายนิดนึง เลือดประจำเดือนเนี่ยนะครับจริงๆจะไม่เหมือนเลือดที่ออกจากระบบกระแสเลือดตามปกติเหมือนเราเวลามีดบาดมือเนี่ยนะครับเลือดออกจากกระแสเลือดปกติเราเราจะเห็นเป็นสีแดงสด
ค่ะ
นะครับ
อืม
ในขณะที่เลือดของประจำเดือนเนี่ยมันจะเป็นเลือดที่เกิดจากการหนาตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับที่เราเรียกว่า
ครับ
เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเยื่อบุที่มันจะรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นธรรมชาติจะมีการสร้างของชั้นของเซลล์เนี่ยเป็นลักษณะของเยื่อบุ
อืม
ดังนั้นถ้าเดือนไหนที่เราเกิดมีการตั้งครรภ์เกิดมีตัวอ่อนมาฝังตัวเนี่ย
ค่ะ
เยื่อบุเหล่านี้ก็จะใช้เป็นอาหารในการเลี้ยงตัวลูกไปตลอดการตั้งครรภ์เก้าเดือนเลย
ค่ะ
แต่ถ้ากลับกันในเดือนไหนที่เราไม่ได้มีลักษณะของการมีเลือดประจำเดือนมานะครับก็คือไม่ได้มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ลักษณะแบบนี้เลือดประจำเดือนที่ออกมาเนี่ยจะมีลักษณะที่ เหมือนกับเยื่อบุของโพรงมดลูกที่มันไม่ได้ใช้ครับปกติเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยเอาไว้เป็นอาหารสำหรับตัวอ่อนที่ฝังตัวเพราะฉะนั้นถ้าเดือนนั้นเราไม่ได้ตั้งครรภ์เยื่อบุเหล่านี้จะหลุดลอกออกมา
ค่ะ
เป็นประจำเดือนที่มีสีคล้ำๆเพราะว่าประจำเดือนเนี่ยก็คือลักษณะของกลุ่มเซลล์ที่อยู่ในโพรงมดลูกนั่นเองนะครับจะต่างกับ
อ๋อ อา
อืม
จะต่างกับเลือดที่เราออกเวลามีดบาดมืออย่างเงี้ยนะออกจากเส้นเลือดโดยตรงมันก็จะมีสีแดงแดงสดๆนะครับ
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับ มีคุณผู้ฟังสอบถามเข้ามาว่า เอ่อ หลานสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีประจำเดือนทุกวันในเดือน
อืม
นะ เป็นเวลาสามเดือน
อืม
เพิ่งรักษา
อืม
ถูกทางหมอตรวจแล้วให้ยาทานเป็นปกติแล้วค่ะ อยากให้คุณหมอช่วยอธิบายหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรคะ
ครับลักษณะของการมีประจำเดือนที่มาตลอดทั้งเดือนเนี่ยอันนี้ถือเป็นถือเป็นประจำเดือนที่ผิดปกตินะครับ
อืม
อืม
คราวนี้ลักษณะของเลือดประจำเดือนเนี่ยนะครับจะมาจากระบบของฮอร์โมนในร่างกายซึ่งเกิดจากการสร้างไข่นะครับระดับฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยจะมาจากการที่ธรรมชาติเนี่ยมีการเลือกกลุ่มเซลล์ของรังไข่เพื่อพัฒนาให้เป็นไข่นะครับโดยการเจริญเติบโตของเซลล์ไข่เนี่ยจะสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนให้กับผู้หญิงท่านนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าระบบฮอร์โมนเนี่ยสมดุลเนี่ย
ครับ
ลักษณะของประจำเดือนก็จะอย่างที่หมออธิบายไปแล้วก็คือจะมาทุกๆยี่สิบแปดวันบวกลบไม่เกินเจ็ดวัน จะมาได้ตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงเจ็ดวันไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลักษณะมันผิดไปอย่างเนี้ยแสดงว่าระบบการทำงานของรังไข่เนี่ยน่าจะมีปัญหาแล้ว ซึ่งปัญหาพวก
อืม
อืม
นี้อาจจะมาจากหนึ่ง ฮอร์โมนที่กระตุ้นมาจากต่อมใต้สมองคือต่อมใต้สมองเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้รังไข่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอันที่หนึ่งก็คืออาจจะต้องเจาะวัดระดับฮอร์โมนของต่อมใต้สมองดูว่าลักษณะของฮอร์โมนต่อมใต้สมองนั้นผิดปกติหรือไม่นะครับ
ครับ
อืม
อืม
อันที่สองนะครับความที่ประจำเดือนมาตลอดทั้งเดือนเนี่ยเราต้องสงสัยไปเลยว่าเอ่อในส่วนของมดลูกปากมดลูกเนี่ยมีลักษณะของติ่งเนื้อที่ผิดปกติหรือว่ามีอะไรที่ทำให้สาเหตุของทำให้เลือดออกตลอดทั้งเดือนหรือไม่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยนะครับถึงเขาจะเป็นแบบ ลูกหลานเราเป็นเด็กๆบางทีเราก็ไม่อยากพาไปพบหมอสูนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
สิ่งที่หมอแนะนำก็คือควรจะไปปรึกษาคุณคุณหมอสูตินรีเวชให้เร็วที่สุด
ครับ
เพราะว่าบางทีมันเป็นปัญหาเล็กๆเช่น บางทีเรามีติ่งเนื้อเล็กๆที่ปากมดลูกทำให้เลือดออกตลอดเวลาเนี่ยพอเรา
อืม
ตัดเอาติ่งเนื้อที่ออกไปเนี่ยอาการก็หายละ
อ
อ๋อ
นะครับ
ืมครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะขอถามกรณีประจำเดือนมาน้อยอะค่ะเอ่ออยากทราบว่าเอ่อกการรับประทานยาคุมมันมีผลต่อปริมาณประจำเดือนไหมคะ
ครับความ ความหนาตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกที่หมอบอกแล้วว่าเยื่อบุโพรงมดลูกนี่ก็คือชั้นของประจำเดือนที่มีการหลุดลอกออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ไอ้ชั้นของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันจะมีการหนาตัวตามลักษณะของรอบประจำเดือนโดย
อืม
เปลี่ยนแปลงตามระดับฮอร์โมนที่รังไข่เป็นตัวสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารับประทานอย่างอย่างที่คุณตั๊กถามมาก็คือ
ค่ะ
ครับ
เรารับประทานยาคุมกำเนิดเนี่ย
อืม
จะเท่ากับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับระดับฮอร์โมนที่มาจากยาคุมนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมาจากยาคุมเนี่ยในส่วนของตัวร่างกายของเราเนี่ยก็จะสร้างฮอร์โมนน้อยลงพอสร้างฮอร์โมนน้อยลงเนี่ย
อืม
ปริมาณความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกก็จะน้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าคุณผู้หญิงท่านไหนที่รับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดคือได้ฮอร์โมนมาจากยาเม็ดแล้วเนี่ย
ครับ
ฮอร์โมนในร่างกายเราจะสร้างน้อยลงเพราะฉะนั้นเมื่อสร้างน้อยลงเนี่ยก็ทำให้ความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยหนาน้อยลง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเลือดประจำเดือนที่มาจากการลอกตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยก็จะมาปริมาณน้อยลงไปด้วย
อ๋
อื
นะครับ
อ
ม
ค่ะแล้วแล้วมันไม่ได้ส่งผลอะไร เอ่อในด้านภายในใช่ค่ะ
ในแง่สุขภาพ ครับในแง่สุขภาพจะไม่มีปัญหาอะไรครับก็แค่ปริมาณประจำเดือนมาน้อยลงในช่วงที่เรารับประทานยาหรือรับประทานฮอร์โมนเสริมจากภายนอกเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม
แสดงว่าถ้าเราหยุดทาน
ก็จะกลับมาเป็นปกติ
ปริมาณเลือดมันก็อ๋อ
ใช่แ
อ๋อ
ค่ะ
ต่ท่านที่บอกเคยมีประจำเดือนปริมาณมากๆนะครับแต่ว่าพอช่วงที่ทานยาคุมกำเนิดเนี่ยปรากฏว่า ปริมาณประจำเดือนมาน้อยลงอันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่มียานะครับฮอร์โมนจากยาเนี่ยเป็นตัวทำให้ปริมาณประจำเดือนมาน้อยลงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราหยุดการทานยา
อืม
ไม่มีฮอร์โมนจากยามาเกี่ยวข้องแล้ว
ครับ
ธรรมชาติของร่างกายเราก็จะกลับไปสู่สภาพเดิมก็คือจะมีปริมาณประจำเดือนเยอะเหมือนปกตินั่นเอง
อื
อื
ม
ม
โอ้
ค่ะ
อาจารย์แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบเนี้ยสมมุติมามากมาน้อยวิธีการรักษาหรืออะไรเบื้องต้นมันจะมีวิธียังไงบ้างครับอาจารย์
ครับในแง่ของการรักษาในเรื่องของปริมาณประจำเดือนนะครับเนื่องจากประจำเดือนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับระบบฮอร์โมนหรือระบบการตกไข่
อืม
การรักษาอันเบื้องต้นที่สุดก็คือ ถ้าเราพบว่าฮอร์โมนมีปัญหานะครับ
ครับ
เราก็อาจจะให้ฮอร์โมนจากภายนอกก็คือให้รับประทานยาที่เป็นฮอร์โมนซึ่ง
อืม
ถ้าเอาง่ายที่สุดก็คือลักษณะของการให้รับประทานยาคุมกำเนิดนั่นแหละ
อืม
เพราะว่ายาคุมกำเนิดนี่ก็คือการ เอ่อที่เราเห็นเป็นแผงๆเนี่ยนะครับก็คือเขาจัดจัดลำดับของฮอร์โมนในแต่ละวันไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราพบว่าลักษณะฮอร์โมนผิดปกติเนี่ยการทานยาเม็ดคุมกำเนิดก็เท่ากับการไปปรับสภาพของฮอร์โมนในร่างกายในแต่ละวันเนี่ยให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น
ครับ
เราจึงสังเกตได้ว่าคนที่รับประทานยาคุมกำเนิดเนี่ยประจำเดือนเขาจะมาตรงตามระยะ ยี่สิบแปด วันนะครับ
ค่ะ
อันที่สองจะมีปริมาณประจำเดือนที่ไม่มากนักเพราะว่า
อืม ครับ
ฮอร์โมนภายนอกจากยาเนี่ยมันจะไปยับยั้งฮอร์โมนภายในที่ทำให้เยื่อบุหนาตัวก็ทำให้การหนาตัวนี้น้อยลงปริมาณประจำเลือดเลือดประจำเดือนที่ออกมาก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ
ครับ อื มครับ อาจารย์มีมีคุณผู้ฟังถามมาอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับอาจารย์ว่า สมมุติ เราคุยกันในแง่มุมของเรื่อง ผู้หญิงผู้ชายอะไรแบบนี้ครับอาจารย์อ่าคุณผู้ฟังก็เลยถามว่าแล้วอย่าง
ครับ
กลุ่มคนที่เขาเป็นเพศทางเลือกที่เขาอาจจะเป็น เหมือนผู้ชายแต่ไปทำหน้าอกหรือว่าผู้หญิงที่อาจจะ มีลักษณะเหมือนผู้ชายอะไรแบบเนี้ยมันมันวิธีการดูแลหรือการสังเกตหรือว่าพวกอะไรต่างๆมันเหมือนกันไหมครับ
อืม
ครับ ระบบของฮอร์โมนในร่างกายของพวกเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนอะไรก็ตามเนี่ยมันเราเรียกว่าเป็นระบบของฮอร์ของต่อมไร้ท่อนะครับ
อืม
คือต่อมต้องแยกกันก่อนว่าต่อมไร้ท่อกับต่อมมีท่อต่างกันยังไงยกตัวอย่าง
ครับ
ต่อมน้ำลายของเราเนี่ยเป็นต่อมมีท่อนะครับเวลาเราเห็นอาหารอุ้ยเห็นอาหารอุ้ยอุ้ยนี่เราชอบกินส้มตำกินอาหารที่รสจัดเนี่ย
<chuckles>
พอเราพอเราเรียนรู้ว่าธรรมชาติในร่างกายเราเนี่ยเออถ้าเห็นอาหารแบบนี้คืออาหารอร่อยเนี่ยมันก็จะทำให้มีการเหมือนกับน้ำลายสออย่างที่เราบอกมันผลิต
ครับ
อันนี้ต่อมไร้ท่อต่อมที่มีท่อจะเป็นแบบนี้นะหรือยกตัวอย่างสมมติเราเจอเรื่องราวเสียใจอะไรเงี้ยนะครับอยากจะร้องไห้
ค่ะ
อืม
ต่อมที่มีท่อคือต่อมน้ำตาก็น้ำตาก็จะไหลออกมานะครับ แต่ระบบของฮอร์โมนเนี่ยคือระบบของฮอร์ของต่อมไร้ท่อหมายความว่าระดับของฮอร์โมนเนี่ยมันจะไหลเวียนไปตามกระแสเลือดเพราะเขาไม่มีท่อของเขาเองนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นฮอร์โมนที่ไหลเวียนไปตามกระแสเลือดเนี่ยทำไมฮอร์โมนแต่ละตัวเนี่ยถึงออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันเช่น ฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมการเป็นเบาหวานเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ที่ ที่ระดับของการควบคุมน้ำตาล ส่วนฮอร์โมนที่ควบคุมเรื่องระดับฮอร์โมนของเพศหญิงเนี่ย
อืม
ก็จะออกฤทธิ์ที่รังไข่ออกฤทธิ์ที่ระบบของฮอร์โมน นั่นหมายความว่า ระดับฮอร์โมนแต่ละอย่างเนี่ยจะมีผลต่อการมีรอบประจำเดือนนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งระบบของต่อมไร้ท่อก็คือระบบที่ธรรมชาติเนี่ยไม่ได้มีท่อแต่ว่าระบบของฮอร์โมนเนี่ยฮอร์โมนที่ผลิตมามันจะไหลเวียนไปตามกระแสเลือด แล้วจะไปออกฤทธิ์เจาะจงกับอวัยวะปลายทางนะครับ ซึ่งธรรมชาติเนี่ยมันจะกำหนดไว้แล้วว่าฮอร์โมนตัวเนี้ย อ่าฮอร์โมนตัวนี้ควบคุมเบาหวานก็ไปออกออกฤทธิ์ถึงระบบการรับประทานอาหารในขณะที่ฮอร์โมนเพศเนี่ยก็ไปออกฤทธิ์เกี่ยวกับการตกไข่กันมีประจำเดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ในคุณผู้ชายบางท่านที่แบบอาจจะเป็นแบบคุณผู้ชายที่มีความรู้สึกว่าเออร่างร่างกายเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
กรณีแบบนี้พอรับประทานฮอร์โมนที่เป็นยาคุมกำเนิดเข้าไปเนี่ย
ครับ
การได้รับฮอร์โมนจากยาก็จะไปปรับสภาพทำให้คุณผู้หญิงอ่าคุณผู้ชายท่านนั้นเนี่ยมีลักษณะเหมือนคุณผู้หญิงมากยิ่งขึ้น
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่า คุณผู้ชายที่มีลักษณะของการ แบบจิตใจเนี่ยเป็นไปในทางผู้หญิงเนี่ย ก็มักจะรับประทานฮอร์โมนของยาคุมกำเนิดเพื่อไปควบคุมลักษณะของ
อืม
เพศชายเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราแต่ละคนเนี่ยครับจะมีฮอร์โมนทั้งเพศชายและเพศหญิงอยู่ร่วมร่วมกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ในแต่ละคนเนี่ยใครมีลักษณะฮอร์โมนเพศหญิงเด่นกว่ากันก็จะมีลักษณะที่เป็นผู้หญิงมากแต่ว่าบางคนที่มีลักษณะฮอร์โมนเพศชายเด่นเนี่ย
อืม
อืม
จิตใจก็จะกระเดียดไปทางผู้ชายมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ อะ ก็วันนี้ถือว่าครบถ้วนมากนะครับอาจารย์ สำหรับวิธีการสังเกตตัวเองแล้วก็
ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าหมออยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงท่านไหนที่รู้สึกว่าประจำเดือนตัวเองเนี่ยมาไม่ไม่สม่ำเสมอหมายถึงว่าไม่ได้มาทุกๆยี่สิบแปดวันหรือว่าบวกลบไม่เกินเจ็ดวันสอง
ค่ะ
ปริมาณประจำเดือนที่มาเนี่ยเหมือนกับหัวข้อของเราก็คือปกติประจำเดือนเนี่ยควรจะมาไม่เกินเจ็ดวันแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามาตลอดทั้งเดือนเนี่ยเราต้องสงสัยนะครับว่าอาจจะมีโรคที่ผิดปกติอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงท่านไหนที่มีอาการแบบนี้นะครับ ง่ายที่สุดเลยเนี่ยควรรีบปรึกษาสูตินรีแพทย์นะครับที่ใกล้ตัวท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนก็ตามเพราะว่า
ค่ะ
สูตินรีแพทย์เมื่อทราบประวัติแบบนี้เขาก็จะตรวจวินิจฉัยนะครับโดยการตรวจภายในนะครับอาจจะตรวจอัลตราซาวด์ดูว่ามีเนื้องอกหรือมีซีสต์ที่รังไข่บ้างหรือเปล่านะครับ
อืม
นอกเหนือจากนั้นถ้าสงสัยในระบบฮอร์โมนก็จะมีการเจาะเลือดเพื่อตรวจวัดระดับฮอร์โมนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น การรีบไปปรึกษาแพทย์ตั้งแต่ต้นก็จะช่วยลดปัญหาในการที่จะเป็นโรครุนแรงตามหลังมาได้
อืม
อืม
ค่ะ
ครับอ่ะนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้
ครับ
ทุกทุกท่านที่มีอาการผิดปกตินะครับ ขอให้ไม่ได้มีโรคที่เป็นลักษณะโรครุนแรงอะไรนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เราพูดคุยนะครับกับ นายแพทย์พูนศักดิ์สุชนวนิชนะครับสูตินรีแพทย์นะครับเมื่อสักครู่ก็พูด